ว่าไงพี่น้อง มะเขือเทศปลอดสารนะคะ สวยมากเมื่อนี้จ้าพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าสั่งนะคะ แต่ว่าจะตัดไว้เลย สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้นี่สิมาเฮ็ดคลิปในภาษาอีสานตามคำเรียกร้องจ้ามีพี่น้องและก็แฟนคลับน้องๆหลายคนแฮงนะจ๊ะเนาะบอกว่าคิดฮอดคิดถึงหลายภาษาอีสานที่นี่เฮ็ดคลิปตั้งแต่ก่อนมานะจ๊ะเนาะมีคนเรียกร้องมื้อนี้นี่สิขอเฮ็ดคลิปในภาษาอีสานหนึ่งมื้อนะจ๊ะเนาะสิพาพี่น้องมาเก็บผักให้ลูกค้าจ้ามื้ออื่นนี่ต้องส่ง ผักให้ลูกค้าหลายเจ้านะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาเก็บก่อนเป็นประเภทน้ำเต้านะจ๊ะที่ได้เก็บหลายมื้อนี้แล้วก็มากับป้าๆคือเก่าจ้ะไปเดี๋ยวไปเก็บผักกันจ้าพี่น้อง อันดับแรกนะจ๊ะสิตัดน้ำเต้านี่ น้ำเต้ามื้อนี้สิเก็บหลายลูกนะจ๊ะเพราะว่าลูกค้าสั่งหลายแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สิหนาวแล้วจ้ะ งามค่ะพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดอยากเก็บผักนะจ๊ะเก็บผักสดๆฝ่ากมาในช่วงนี้เพราะว่าอีกเดือนนึงบ่ถึงเดือนจ้ะอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วเนาะ น้ำเต้าเดี๋ยวสิเก็บน้ำเต้ายาวใน3ลูกจ้ะ เดี๋ยวให้ป้าป้ารออยู่นั่น3ลูกจ้ะมื้อนี้ เมื่อนี้จ้าพี่น้อง มีแต่ลูกง่ายๆตอนนี้ออกร้านเลยจ้าใครอยากมาเก็บสดๆมาเลือกเองนะจ้าลูกใหญ่ลูกน้อยมักแบบใดสามารถมาเลือกอยู่สวนได้นะจ้าเนาะน้ำเต้ายาวมื้อนี้มี3ลูกแล้วเป็นน้ำเต้าสั้นอีกน่าสิทั้งเบิด10ลูกจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บข้างในน้ำจ้าไป น้ำเต้าสั้นจ้าลูกแค่นี้พอดีจ้า ถ้าสมมุติใหญ่กันใหญ่กว่านี้ก็สิแก่ไปเนาะ แบบนี้ลูกค้าสั่งน้ำเต้าสั้นเนาะจ้าลูกค้าสั่งทั้งหมด10โล ลูกนึงก็เกือบถึงโลจ้าพี่น้อง ปีนี้เนาะจ้าเนาะผักบ่ประสบผลสำเร็จหลายอย่างแฮงอย่างเช่น บักเขือเนาะจ้าเนาะแล้วก็พริกนำเพราะว่าเราบ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์เนาะจ้าเนาะเป็นปีแรกที่นิดเฮ็ดก็ ลองผิดลองถูกไปก็บ่เป็นหยังจ้าถือว่าเราได้ลองได้เรียนรู้เนาะปีหน้าเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้ว่าเราต้องเฮ็ดแบบใดเนาะจ้าเนาะ ปีนี้บ่ค่อยได้ไปเก็บเห็ดเด้อจ้าพี่ดอกไม้ก็ยากเนาะหลายอย่างเพิ่นก็มีแนวเฮ็ดนี่ก็มีแนวเฮ็ด ช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดเลยอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องคนหลายหลายปีนี้จ้าคนเต็มป่าเลย คนหาเห็ดหลายกว่าเห็ดเนาะเห็ดสวิตมันบ่หลายจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้ไปกัน นิดเองก็เฮ็ดสวนเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะพี่ดอกไม้ก็มีงานหลาย มีพี่น้องถามหลายหลายคนบอกคิดฮอดป้าดอกไม้อยากให้ไปถ่ายคลิปกับป้าดอกไม้เดี๋ยวว่างๆสิพาไป ถ่ายคลิปกับป้าดอกไม้จ้ะที่จริงอ่ะป้าดอกไม้มาดูมาเก็บผักนะจ๊ะเนาะแต่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป ช่วงนี้นิดก็เป็นแบบ เหมือนยุ่งๆในงานนั่นจ้ะก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาปานใดเนาะ ตัดมะเขือเทศกันจ้ะหลายคัก โอ้ เทิงอันนั้นแจกเพื่อนบ้านไปว่าสั่นกันยังดกมั้งนะ ดกดก อันนี้ยังงามเพราะว่าอยู่ข้างในเนาะจ้ะเนาะในแซ่นี่ก็ยังงามอยู่ค่ะสมมติว่าอยู่ข้างนอกนี่เป็นโรคเบิดล่ะเพราะว่าฝนหลายแห้งปีนี้ อากาศปีนี้แย่ จังผักอีตูนี่ก็เป็นโรคเบิดบ่ได้กินแล้วจ้ะลาไปแล้ว โอ้ย นี่ เรียบร้อย มะเขือเทศปลอดสารนะคะสวยมาก ไปเก็บแนวอื่นต่อจ้ะพี่น้อง <laughs> เก็บพริกขี้หนูสวนจ้ะพี่น้องเอาครึ่งโลลูกค้าสั่งเนาะ เอาลูกเขียวๆพนาบ่ทันแดงจ้ะ มึงนะต้นสูงสูงงามค่ะ นี่แต่ใบ แต่ว่าเพชรละใดถึงสิลูกน้อยๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ ลูกน้อยๆแต่ว่าเผ็ดเนาะจ้ะเนาะตำกะปิคือสิแซ่บ เม็ดน้อยๆนะ ต้องเก็บคือสิเก็บทั้งแปลงล่ะถึงสิได้พอโลเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าลูกค้าสั่ง วันจันทร์นี่เนาะจ้ะเนาะครึ่งโล ค่อยเก็บไป จ้ากะเท่าที่เฮ็ดคลิปมากะ จั่งที่พี่น้องเห็นเนาะจ้ะเนาะยิ่งมาช่วงนี้ยิ่งมีสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้เนาะโควิดระบาดไปทั่วไทยแล้วก็ ทั่วโลกน่ะ เฮ็ดให้ จิตใจก็ห่อเหี่ยวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะช่วงนี้นี่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดเทิงยากนำล่ะยากนำสวนนำยากนำงานเพราะว่ารับงานหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะบางครั้งเพิ่นมีงานให้เฮ็ดเพิ่นก็เอิ้นไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดช่วยเพิ่น แล้ว งานแกะสลักก็รับเนาะจ้าเนาะ งานแกะสลักเวลามีวันเกิดหรือว่างานสำคัญหยังซี้เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิมาจ้างให้ไปแกะสลักให้ หรือว่าแกะสลักผลไม้จัดเป็นกระเช้าให้เขาเฮ็ดเป็นกระเช้าเนาะจ้าเนาะ แล้วก็อาทิตย์หน้านี่ก็มีงานแกะสลัก แล้วก็มีเฮ็ดกับข้าวให้เพื่อนบ้านจ้า พอดีว่าเพิ่นสิเฮ็ดวันเกิดลูกชายเพิ่นเนาะ อายุครบ 20 ปี อยู่นี่เขาสิให้ความสำคัญอายุเต็ม 10 เนาะ ก็คือ 10 ขวบ 20 30 40 ก็คืออายุเต็ม 10 นี่เขาให้ความสำคัญแรงเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิจัดใหญ่ เชิญคนมาประมาณ 30 กว่า ก็เพิ่นก็สิให้เฮ็ดกับข้าวอาหารไทยให้เนาะจ้าเนาะ ก็ถือซะว่าได้เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นเชื่อใจเราแล้วก็ไว้ใจเราให้เราเฮ็ดอาหารไทยให้เลี้ยงคนหลายปานนั้นเนาะจ้าเนาะ นี่ก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่าง ห่อปอเปี๊ยะ แกะสลัก แล้วก็เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ขายผักไปนำเรื่อยๆจ้ะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นๆแล้วจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดสิมาสวนก็ให้ฟ้าวมาเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าถ้าอากาศหนาวมาก็สิได้เริ่มโละสวนแล้วจ้ะ ผักก็สิบ่ค่อยมีปานใดแล้ว ถ้าผู้ใดสิมาก็ให้ฟ้าวมาเนาะจ้าเนาะ ส่วนน้องปั้นก็เปิดเทอมแล้วจ้ะ เปิดเทอมได้ 2 มื้อแล้วเนาะ ไปโรงเรียนปกติแล้วจ้ะ แต่ว่าน้องปั้นน่ะ เดี๋ยวนี้น่ะเป็นบ่าวแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นบ่าวแล้วจ้ะ พอเป็นบ่าวแล้วก็บ่ค่อยอยากถ่ายคลิปปานใด แม่ถามว่าน้องปั้นเป็นหยังคือบ่อยากถ่ายคลิป น้องปั้นมีเหตุผลหยัง ถามเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าอายเนาะจ้ะ อาย แม่ก็ถามว่าอายเฮ็ดหยัง บ่รู้ รู้แต่ว่าอายเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ อายุส่ำนี้เขาสิเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่สิเซนซิทิฟเนาะจ้ะเนาะ เปราะบางก็คือว่ามีความอายเนาะ เริ่มสิแบบมีความเป็นส่วนตัว เริ่มมีความอายแล้ว บ่คือเด็กน้อยๆนะ เป็นตั้งแต่เด็กน้อยๆนี่แม่ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิด ให้ไปไสก็ไป ไปไสก็ไปเบิด จับใส่เสื้อผ้าตัวใดก็ได้เนาะ แต่ว่าพอเขาใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็เป็นโตของเขาเอง เริ่มมีความคิด เริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ และยิ่งอยู่นี่เนี่ย อยู่สวิสเนี่ย เด็กน้อยอยู่สวิสนี่ เขายิ่งให้ความสำคัญเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังมักง่ายบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเขาบ่อยากถ่าย แม่ก็บ่เคยบังคับเนาะจ้ะเนาะ ก็ยึดครอบครัวเป็นหลักจ้ะ ยึดป๊าป๊า ยึดน้องปั้นเป็นหลัก ถ้าเขาบ่มีความสุขก็บ่เคยบังคับเขาจ้ะ ก็เข้าใจซึ่งกันและกัน อยู่นำกันแบบเข้าใจกันจ้ะพี่น้อง แม่ก็เลยบ่ฮู้สิถ่ายหยังบัด ลูกก็บ่อยากถ่ายคลิป ผัวก็บ่อยากถ่ายคลิป แม่ก็เลยบ่ฮู้สิถ่ายหยัง แถมสถานการณ์บ้านเมืองก็เป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้นิดห่างหายคลิป ห่างเนาะ คลิปนิดลงห่าง ห่างขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับก็สิติดตามกันมาก็สิฮู้ว่า ช่วงนี้นิดเฮ็ดคลิปห่างแฮง เป็นบางมื้อเป็น 10 มื้อ มื้อเป็น 2 อาทิตย์จั่งได้ลงเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ห่างๆไปอยู่ แต่ก็ ถามว่านั่นอิ่มโตบ่นะจ๊ะเนาะเริ่มรู้สึกว่าอิ่มโตเพราะว่าบ่รู้สิไปเฮ็ดอิหยังแล้วจ้ะคนที่เฮ็ด YouTube หลายๆคนพอเฮ็ดไปช่วงระยะเวลาหนึ่งสิเริ่มมีความรู้สึกคือกันก็คือว่า เบิดแนวสิเฮ็ดแหมพี่น้องคือว่ามันตันแล้วแหมจ้ะคือจั่งเราอิ่มโตแล้วเบิดคอนเทนต์คือเพิ่นว่าล่ะคือบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังส่วนนิดเองนี่ก็อิ่มแล้วเพราะว่าเฮ็ดเบิดแล้วก็ชีวิตก็ชีวิตปกติเนาะจั่งเช่นกินข้าวกินน้ำไปนั่นไปนี่เฮ็ดหยังก็คือชีวิตปกติคือทุกคนทั่วไปก็เลยบ่ได้คิดว่าสิถ่ายในจุดนั้นเพราะว่า บ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นคนดังอิหยังก็คิดว่าเป็นคนปกติคือกันกับทุกคนพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายมุมนั้นพอบ่ได้ถ่ายมุมนั้นก็สิเหลือแค่มุมที่เราเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านหรือว่ากิจกรรม บางอย่างไปหาเห็ดไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะก็สิเหลือแค่นั้นเองที่สิพอถ่ายคลิปได้แต่ว่าป่าเห็ดช่วงนี้ก็คนหลายพี่น้องนิดไปไสนี่ก็ไปถ่ายคลิปคนก็ไปบึ้มๆๆๆก็บ่ได้เก็บแล้วซุมื้อนี้คนไปหลายเจ้าของก็บ่มีเห็ดสิเก็บแล้วพี่น้อง เห็ดก็เลยบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปปานใดแล้วก็หาซั้นก็มาสวนก็เลยกลายเป็นว่าบ่ค่อยได้มีคลิปสิถ่ายปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ ก็ถิ้มบ่ได้นะพี่น้องถึงสิอิ่มโตก็ถิ้มบ่ได้เพราะว่าเวลาเห็นแฟนคลับเห็นน้องๆถามหาแฟนคลับถามหาว่า พี่นิดไปไหนคุณนิดไปไหนคะหายไปนานมากเลยสบายดีไหมรออยู่นะ พอได้อ่านแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราถิ้มบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่าเรามาเกินครึ่งแล้วเหมือนเรามีญาติเหมือนเรามีเพื่อนที่เราถิ้มบ่ได้แหมมันเป็นอิหยังที่ ปะถิ้มบ่ได้มันเป็นอิหยังที่เราต้องเฮ็ดต่อไปเพราะว่า กำลังใจหรือว่าคำเว้าดีๆที่ทุกคนมีให้ มันเป็นอิหยังที่ สำคัญเลยพี่น้องสำคัญเวลาเราได้กำลังใจจากพี่น้องส่งมาให้นี่เป็นอิหยังที่สำคัญการที่มาอยู่เมืองนอกแบบนี้เนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้ก็ เป็นอิหยังที่สำคัญก็เลยรู้สึกว่าถิ้มบ่ได้พี่น้องจั่งพี่ดอกไม้เลาทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยอยากเข้ากล้องเพราะว่าอยาก ฝรั่งเพิ่นก็อยากมีเวลาส่วนตัวเนาะพี่ดอกไม้เลาก็อยากมีเวลาส่วนตัวบางครั้งมาก็มากินมาเล่นกันก็เป็นส่วนตัวบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่สำหรับนิดเองก็ถิ้มบ่ได้ก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยากพาไปนั่นไปนี่คือเก่าจ้ะก็เฮ็ดส่ำเจ้าของเฮ็ดได้ยิ่งช่วงนี้มีงานหลายก็สิ ห่างหายไปแหน่ก็ สิพอได้มาทักทายกันบ้างเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดที่ยังติดตามยังให้กำลังใจตลอดนะจ๊ะเนาะยังถามข่าว บางคนก็บอกว่าถึงสิบ่มีผู้ใดเบิ่งแต่ น้องก็ยังเบิ่งคือเก่านะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆซึ้งใจอย่างแรงเลยจ้ะ โอ๊ยเก็บพริกก่อน เก็บโดนเติบแล้วบ่ทันได้พอน่าสิได้บ่ถึง3ขีดจ้ะ เดี๋ยวเก็บพริกแล้วก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะแล้วก็มื้ออื่นเช้านี่ก็สิมาเก็บผักบุ้ง ที่เป็นของสดเนาะจ้ะเนาะมาเก็บตอนเช้าเพื่อสิส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งจ้ะตอนนี้นี่มาเก็บพริกกับน้ำเต้าเพราะว่ามันใช้เวลาโดนเนาะค่ะเก็บตอนเช้าย้านบ่ทันส่งไปรษณีย์เช้าแหมจ้ะ มาเก็บซอยกัน นี่จ้ะพี่น้องผักเก็บมามื้อนี้เนาะเบิ่งพริกนะ เป็นตาตำกะปิแซ่บเนาะนี่แม่สดๆเลย ได้พริกแล้วก็น้ำเต้าสั้นน้ำเต้ายาวนะจ๊ะเนาะส่วนมะเขือเทศนี่สิเอากลับบ้านแล้วก็ให้เพื่อนบ้านนะจ๊ะเนาะแล้วก็มื้ออื่นนี่ก็สิมาเก็บ ผักบุ้งจ้ะแล้วก็แพ็คให้ลูกค้าเนาะ ก็ สำหรับสวนปีนี้เนาะจ้ะเนาะได้เรียนรู้อิหยังหลายอย่างเลยจ้ะสำหรับปีหน้าเนาะนิดเข้าใจแล้วว่าต้องปลูกอิหยังแหน่แล้วก็ปลูกอิหยังแบบใดเนาะจ้ะเนาะแล้วบ่แน่ปีหน้าอาจสิมีเซอร์ไพรส์จ้ะรอติดตามกันเนาะว่าสิเป็นดังหวังบ่ ส่วนคลิปนี้นี่ก็สิไปละจ้ะพี่น้องมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ตัดแล้วนะคะ นี่ลูกขนาดนี้กำลังพอดีเพราะว่าถ้า โตกว่านี้ก็จะแก่ไปนะคะนี่จะตัดไว้เลย ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าสั่งนะคะแต่ว่าจะตัดไว้เลย ทั้งหมด3ลูกตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะ ลูกใหญ่เกินไป นี่ สวยๆ เดี๋ยวจะไปเก็บข้างในด้วยดีกว่า ดูนะคะเก็บแล้ว แต่หลายค่ะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เดี๋ยวเอาใส่ถังกลับบ้านเอา ถังบางใหญ่เลยนี่ถังนี่นะสิประมาณอู้ ตาป้องเซกอมเบียงกิโลยี่สิ
30.
ประมาณ30กิโลจ้ะพี่น้องถังหนึ่งน่าสิได้ประมาณ2ถัง ข้างหน้า